ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้เรามาให้อาหารแมว แมวเลี้ยงนะครับ แต่เลี้ยงแบบธรรมชาติ เลี้ยงตามมีตามเกิดนะฮะ แมวเร่ร่อน นี่ ตัวนี้เป็นแม่นะครับ มันก็คลอดลูกมา ที่จริงมีสามตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งไม่รู้หายไปไหน ครอบครัวตัวดำ ตัวเมียหมดเลย นี่ก็ คลุกข้าวให้ คลุกกับปลาแห้งกับ กากหมูนะครับ นี่ตัวนี้กินใหญ่เลย ใน